Test test หนึ่งสองสามสี่
<laughs> ก็
เขาเขาคืออะไร
ใช้ได้แล้ว แล้วกุญแจนี้มีป่ะ
อ้าวป่าไว้ไหนเราเมื่อกี้คนละพวงให้ไปแล้ว
อ๋อ อยู่ตรงเบาะนี่
อ่ะไงนั่นไง
เนี่ยเขาได้คลิปอะไรป่ะ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคน
เดี๋ยวมาพบกันอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
ใช่นานหน่อยวันนี้
หลังจากห่างหายไป
สักพักหนึ่งช่วงหนึ่ง
สักพักหนึ่ง เพราะว่าไม่มีงานทำ
ใช่ครับช่วงนี้เงียบเงียบเหงา
ระหว่างรอรถรุ่นใหม่ๆออกมาอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าหน้ารถ
ใช่ครับ อ่าอามิล่า
Nissan Almera
ใช่ครับผม
ฝั่งพี่มอนสีขาวเนี่ยคือรุ่น VL
ใช่ครับ
ฝั่งผมเนี่ยคือรุ่น V ซึ่งเป็น model year หรือว่า เอ็ม วาย สองศูนย์สองสี่
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Almera เรา
ใช่ครับ
หน้าตาก็เหมือนเดิมเลยพี่มอน
หน้าตาเหมือนเดิมครับ
พูดถึงฝั่งนี้ก่อน
ได้ครับ
ฝั่งนี้คือรุ่น V
ใช่ครับ
รุ่น V เนี่ยนอกจากเพิ่มราคามา หนึ่งหมื่น บาท
ใช่ครับ ราคาจะปรับเนาะ
พูดอย่างนี้อาจจะดูพูดอย่างนี้อาจจะดูโหดร้ายเกินไป
ใช่ครับอยู่ดีก็ปรับราคาได้ไงฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า รุ่น V เนี่ยที่เพิ่มราคามา หนึ่งหมื่น บาท
ใช่ครับ
ฟังดูดีกว่าไหม
ใช่ครับ
อ่า ที่เพิ่มราคามา หนึ่งหมื่น บาทพี่มอน มีออปชั่นอะไรเพิ่มไหนว่ามาดิ
ก็เอาที่เราตอนนี้สัมผัสได้นะครับก็จะมี
สัมผัสได้เลยเหรอ
สัมผัสได้ครับแค่เปิดประตูเราเห็นปั๊บเลย
มีครับพลังอะไรบางอย่าง
อ่าต้องสัมผัสมีพลังบางอย่างใช่
<laughs> โอเค
ก็คือจะเป็นเบาะหนัง
เบาะหนัง
มาจากโรงงานเลยครับ
ก็คือเป็นเบาะหนังเหมือนรุ่น VL เลย
ใช่ครับ
รุ่นท็อป
ใช่เลยจะมามาพร้อมกับตัวรถเลยคันนี้
เหมือนกันเป๊ะๆเลย
เหมือนกันเลยครับ
หนังสังเคราะห์สีดำ QOLE MODURE คือเบาะหนังที่ไม่อมความร้อน
ใช่ครับ
นั่งแล้วก้นของท่านจะไม่เป็นผดเป็นผื่น
ระบายความร้อนตั้งแต่เปิด ใช่ครับ
ไม่มีเหงื่อออก อย่างที่หนึ่ง ราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทได้เบาะหนังแท้
ใช่ครับผม อันดับที่สอง
อันดับที่สอง
ก็จะมาพร้อมกับระบบหายห่วงกับการล็อกรถ
หายห่วงแห่งการล็อกรถเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะสามารถลืมล็อกประตูนะครับในระยะประมาณไม่เกิน
เอางี้พี่มอน
ห้าเมตรเนี่ยครับก็จะล็อกเองในตัวเลย
พูดมากไปก็เท่านั้น
ใช่ครับ
โชว์ให้ดูเลย
ใช่ครับ
อ่ะ เป็นยังไง สมมุติว่า
อ่าอย่างรีโมทนะครับตอนนี้ผม
ตอนนี้ตอนนี้ล็อกอยู่ป่ะ อ่ะ ตอนนี้รถล็อกอยู่
อ่าใช่ครับ
เวลาพี่เดินเข้าไปเนี่ย
อ่าเดินเข้าไปในระยะนะครับอ่า
พกพกเลยนี่คือรีโมทของคันสีเทา
ใช่ครับอ่าขาขาวมา
ใช่ไหมฮะ
คันขาวมาจะได้ไม่งง
คันไหน คันไหน
น่าคันเทาอันนี้
เอาพี่พกเลยฮะสมมตินี่คือพี่
โอเค
สมมติว่าพี่เป็นเจ้าของรถคันนี้
เนี่ย ผมอยู่ในระยะนะครับไม่เกินหนึ่งถึงสามเมตรเนี่ย เราสามารถอยู่ว่าในกระเป๋าแล้วเนี่ยครับมันสามารถปิดได้แล้ว
อ่ะพกเท่ๆเลย
อ่าเนี่ยคือ
ตอนนี้คือรถล็อกอยู่
เปิดแล้วเมื่อกี้ผมเข้าไปใกล้ฮะระบบระบบล็อกก็จะเปิดล็อกเองเลย
อ๋อเปิดแล้ว ปลดล็อก อ่ะสมมติพี่ลงมาจากรถแล้ว
อ่าผมเนี่ยผมเอาลงจากรถผมผมลืมล็อกนะครับผมเดินนิดเดียว
เดินไป
ระบบก็จะล็อกเลยนะครับ ภายในไม่เกินสิบ สิบเมตรเนาะโดยประมาณ
ล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
นะก็คือรุ่น V นะครับ เอ็ม วาย สองศูนย์สองสี่ เพิ่มราคา หนึ่งหมื่น บาท อันนี้คือไม่รวมค่าสีนะ ค่าสีก็คือปกติเลยเหมือนเดิม
ครับผม ปกติเหมือนเดิมครับ
แต่ออปชันที่เพิ่มมาก็คือเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงาน
เบาะหนัง ใช่ครับ
แล้วก็ระบบ Walk Away Lock
Walk away lock ใช่ครับ
ก็คือหมดห่วงเรื่องการลืมล็อกรถแหมสุดยอดเลย
การล็อก ใช่ครับ
แต่ทีนี้ไหนๆก็ลืมล็อกก็มีมาแล้ว เขาก็เลยเพิ่มระบบไม่ต้องปลดล็อกเวลาเข้าใกล้
ครับผม ใช่ครับ
บางทีเราถือข้าวถือของมาอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องมานั่งล้วง
ก็ ใช่ครับเดี๋ยวไว้ที่กระเป๋าเราได้เลย
นะ บางครั้งเนี่ย
นะครับ
บางคนนะ ส่วนใหญ่เวลามันจะเข้ารถใช่ป่ะ ก็วางไว้หลังรถเสร็จปุ๊บกดล็อกเก็บของเรียบร้อยขึ้นรถเลย
ครับผม
สรุปลืม iPhone
อืมใช่ครับ
แต่ทีนี้เราหมดห่วงแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ก็คืออ่าไม่ต้อง กังวลเรื่องการลืมล็อกหรือการปลดล็อกนะครับ
ใช่ครับ
ลืมล็อก ต้องให้ถึงมือแม่
ของใหม่ Walk Away Lock.
Nissan Almera ล็อกจริง อย่าลบหลู่
โอเค
อ่าครับผม
เมื่อกี้เราก็จบไปแล้วพี่มอนสำหรับรุ่น V
อ่าของรุ่น Almera ตัว V นะครับผมรุ่น
ทีนี้มาดูรุ่นวี
V
แอล กันหน่อยฮะ
ใช่ครับ
วี แอล เนี่ยราคาไม่ปรับ
ใช่ครับเหมือนค่าเดิม
ไม่ปรับ ราคาเดิมเลย
ครับผม
หกเก้าเก้า
หน้าตาไม่แตกต่างนะ
แต่
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ทุกอย่างครับผม
ไม่เหมือนเดิมคือคนขาย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ไม่เหมือนเดิมคือเราเพิ่มออปชัน
<laughs> ครับ
ซึ่งเหมือนกับเจ้า V เมื่อกี้นี่เลยที่มี ก็คือระบบ Walk Away
Walk away ใช่ครับ
Lock ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พูดถูกไหม
ถูก
ถูกนะ
ถูกแล้ว
อ่า Walk Away Lock เพิ่มขึ้นมาฟรีๆเลย
ครับผม
ราคาเดิมไม่ปรับ
ใช่คือพ่อเพิ่มออปชั่นให้
เพราะเบาะหนังมีอยู่แล้ว เพราะเบาะหนังมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ มีอยู่แล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วรุ่น V เนี่ยนะเบาะหนังราคามันเกินหมื่น แต่ว่าเขาปรับหมื่นหนึ่ง แล้วก็แถมไอ้ระบบ
ใช่ครับ
Walk Away Lock เนี่ยเพิ่มเข้ามาให้
ครับ
แต่รุ่น วี แอล ไม่ปรับเพราะมีเบาะหนังอยู่แล้ว
ไม่ไม่ต้องปรับใช่มีเบาะหนังอยู่แล้วแล้วก็เพิ่ม
ไม่ต้องเพิ่มหมื่นหนึ่ง แต่แถมไอ้ระบบ Walk Away Lock เข้ามาให้
ใช่ ใช่ครับ
โชว์อีกรอบนึงไหม เมื่อกี้อาจจะสับสนไปนิดนึง
ได้ครับ ได้ครับ
คือถ้าเราพกกุญแจนี้เท่ๆนะกุญแจอยู่ไหนฮะ
อ่ะ นี่ครับ เนี่ย
อ่าใน
สิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับ รถเราเปิดอยู่อย่างนี้ดีกว่านะ
รถเปิดอยู่
แล้วเราเราลงทำธุรกิจ
ทำธุรกิจ
อ่า เราเราทำอะไรแล้วแต่เรามา
ไม่ต้องถือเลยได้ไหม พกแบบเท่ๆเลยเท่ๆอ่า
ได้ครับพกไว้ได้เลยครับอ่าพกไว้เลย เนี่ยครับ เราพ้นออกจากรถเนี่ย ประมาณไม่ถึงห้าเมตรด้วยนะ ล็อกแหละ
ไม่ถึงสองเมตร
ใช่ไม่ถึงด้วยสองถึงห้าเมตรมันอยู่นั้น
เอาประมาณสองเมตรแล้วกัน
ใช่ครับ
คือเอาง่ายๆเลยว่า
ระยะมันสั้นมากไงจริง ๆ แล้วอะ
ถ้าคุณซื้อรถรุ่นนี้ไป
ใช่ครับ
พกกุญแจไว้เพียงในแค่ในกระเป๋า
ใช่ครับ
เวลาสตาร์ทก็กดสตาร์ท ไม่ต้องหยิบกุญแจมา
ใช่ครับ ไม่ต้องเลย
ไขเหมือนสมัยก่อน เวลาลงรถก็เปิดรถลงมาปิดประตูปั้งเดินไปได้เลยฮะ
ใช่
ชิวๆ
ใช่
ประมาณสองเมตร
ใช่อ่ะ
รถก็ล็อกให้เรียบร้อย
คราวนี้ผมจะเดินเข้าใกล้แล้ว
เดินเข้าใกล้
จะอ่ะ ผมเดินมาผมจะเปิดรถ
อ่า แต่เข้าใกล้เนี่ยอาจจะอยู่ในระยะที่เป็น
นะครับไม่ได้ถืออะไร ก็คือเปิดได้ละ
ใกล้กับไอ้เซ็นเซอร์สักนิดนึง
ใช่ครับ เซ็นเซอร์เลยแหละมันก็เหมือนเรา
เพราะไม่งั้นบางทีมันอยู่ไกลมากปุ๊บเนี่ย รถมันปลดล็อก
มันอันตรายใครจะเข้าเข้าก่อนเราก็ได้ไง
ใคร แขก แขกที่ไม่รับเชิญอาจจะเข้าไปอยู่ในรถได้
<laughs> ใช่ครับใช่เลยใช่เลย
อ่า
นี่แหละครับ
ระบบมันก็เท่ๆแบบนี้แต่มันนำมาซึ่งความสะดวกสบาย
ครับผม ใช่
ผมไม่รู้หรอกว่ายี่ห้ออื่นมีไหมแต่ของเรา Nissan Almera มีจัดให้คุณ
มีแล้วครับ มาเต็มๆครับผม
ไม่ต้องกังวลเรื่องการลืม
ลืมรอ
ล็อกรถและก็ปลดล็อกโดยเข้ามาใกล้โดยไม่ต้อง
ใช่ ปลดล็อก ใช่ครับ
ล้วงกุญแจขึ้นมากดหรือไม่จำเป็นต้องกดปุ่มที่
เอาง่ายๆครับคือเพิ่มความสะดวกสบายในการเราถือของมาเต็มมือเนี่ย
ประตู อืม
เราจะไม่ต้องปลดล็อกด้วยใช้มือแล้ว
ใช่
นะกุญแจช่วยเราได้นะครับ
โอเค ก็คลิปนี้เราจะบอกว่า เอ็ม วาย ยี่สิบสี่
ใช่ครับ
มันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะแล้วข้อสำคัญคือมันเป็นรถที่ผลิตใหม่
ครับผม ใช่ในปีสอง
ผลิตเดือนกรกฎานี้เองนะฮะประมาณวันที่
ใช่
ยี่สิบ
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเอาเป็นว่าช่วงปลายปลายเดือนเจ็ดอ่ะ
ในปีสองพัน ในปีสองพันยี่สิบสี่อ่ะ
เพราะนั้นรถยี่สิบสี่ดียังไงหนึ่งเป็นรถที่ผลิตใหม่เอี่ยมอ่อง
ครับผม แน่นอนครับ
สองเพิ่มออปชั่นมาแบบนี้
เน้นๆเลย
สุดยอดไหม
ครับสุดยอดแล้วตอนนี้
และเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูโปรโมชั่นกันครับว่าโปรโมชั่นเราจะดี
ดีแค่ไหนไปยังไงใช่ครับ
โดดเด่นขนาดไหน กับ โปรโมชั่นสามโปรสามแบบแล้วพบกันครับ
ใช่ ครับผม
สวัสดีครับผม
ดีครับ